สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين นอนาที่สี่สิบเก้ามูหิมะเนาะอ่านะ เดี๋ยวจะรุนโมหูบนะไหวเล่มหลัง อ่านะเอามูหิมะก่อน Pengajaran yang ketujuh belas ดาต่อไปมุสนิฟว่าคำอบรมที่สิบเจ็ดพี่น้อง อ่านี่สิบเจ็ดเลย Berkata Allah Ta'ala Allah Ta'ala กล่าวเอาไว้ ดาหลังจากที่ ดามุสนิฟได้โทษใจความมาจากอัลกุรอานและจากบรรดาหะดีษกุดซีต่างๆเนี่ยนำมาบอกเอาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า เฮอาโนอาดัมโอโลกล้านตัวอาดัมทั้งหลายเอ่ย Perbuat olehmu akan barang yang aku suruhkan kamu อัลลอฮ์ว่าท่านทั้งหลายจงทำในสิ่งที่ ข้าได้ใช้พวกท่านให้ทำ นะสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ นะเกขวะ ให้เราทำ Dan jauh olehmu daripada barang yang aku teguhkan kamu daripadanya nyo barang itu. นอเลกาให้ทานทางไล่จงหลีกห่าง นะในสิ่งที่ ข้าได้ห้ามกับพวกทานทางไล่จากสิ่งดังกล่าว นะนี่ สรุปว่าหลักใหญ่ๆพี่น้องสองหลักดอก เนาะสองหลักการกว้างๆใหญ่ๆแต่ทำยากเหลือเกินเนาะหนึ่งอัลลอฮ์ว่าทำในสิ่งที่เคใช้ สองหลีกห่างจากสิ่งที่เกห้าม เนาะสองสิ่งนี้เราเล่งกันประจำพี่น้องนะคนที่เล่งก็ไม่สมบูรณ์คนที่ฟังก็ไม่สมบูรณ์ เนาะแต่อย่างน้อยเราได้รู้หลักการอยู่ว่าสิ่งที่เกใช้กับสิ่งที่เกห้าม ถ้าหากว่าเราทำได้พี่น้อง สองหลังนี้อัลลอฮ์ว่านาชโยอากูยาดีกันกามุงฮีโดฟยังเตียโดเมราซออีมาตีเซลาโมลาโมโยเนี่ย ถ้าได้สองหลังนี้อัลลอฮ์ตะอาลาว่าแน่นอนฉันจะทำให้พวกท่านทั้งหลายมีชีวิตพำนักอยู่ โดยที่ไม่ได้ลิ้มรสแห่งความตายแล้วก็คือสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่า เพราะในสวรรค์พี่น้องไม่มีคำว่าตายแล้ว ในนรกไม่มีคำว่าตายแล้ว เนาะชีวิตหนึ่งคือชีวิตหนึ่งนี้แหละอ่าชีวิตหนึ่งนี้ นะชีวิตหนึ่งนี้คุลุนัฟซิงไซก็ตุนเมาที่ว่านี้นะได้ลิ้มชิมกับความตายแล้วหลังจากนั้นก็ไม่แล้ว อีพี่น้องว่าอยู่ปรือนะอยู่พนันเลยพี่น้องนะไปวันอาคิเราะห์ตอโน นะไม่มีคำว่าที่เสียชีวิต นะถ้าอยู่ในเทเทวา นอสุขสบายนอกะอัลฮัมดุลิลละห์เทวานั่นแหละ นะแต่ถ้าหากว่าอยู่ในเทเทวา ทุกอาซับทรมานกะหาเส้นที่จะรุนแรง Dan bermula aku itu mubtada. Allah Ta'ala wa ฉันนี่ ialah hidup yang tiada merasai mati selama-lamanya. ฉันเองอัลลอฮฺตะอาลาว่าข้าเองนี่เป็นบุคคลที่เป็น hidup พี่น้องอัลลอฮ์นี่เราอย่าแปลว่ามีชีวิต นะเพราะอัลลอฮฺตะอาลานี่ทรงเป็น อ่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นพันพือแล้วน้องเป็นเทวาไม่มีคำว่าตายนั่นแหละ แต่อัลลอฮฺตะอาลาเราจะแปลว่า hidup มีชีวิตนี่มันไม่ได้ นะเพราะสิ่งที่มีชีวิตนี่ก็คือ มักโลก นะใส่ที่แปลว่ามีชีวิตไม่ได้พี่น้องถ้ามีชีวิตกุลลุนัฟซินทุกชีวิตซายก็ตุนเมาอ่ามันต้องพบกับความตาย อ่าเนี่ยเพราะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาทรงเป็น เป็นของอัลลอฮ์นี่dengan sifat อ่า penghidup นะก็เรียกว่าเป็นด้วยสิฟัตฮายะนั่นเลย อ่าเรียกปันพือลาเป็นว่าก็วัลโลอาลัมมอบนะเนี่ย นะเรื่องของตูฮันนี้พี่น้องชาวบ้านเราไม่ต้องไป เจาะลึกจนเกินไปก็ได้ นะนะเพราะว่าภาคฟัดดูอินก็คือ เรารับรู้เราเชื่อเราเอียติกัน ส่วนที่เหลือนี่ก็คือมอบให้อัลลอฮ์ แต่การเป็นของอัลลอฮ์ไม่เหมือนมักโลกกันแล้วกัน พันพลูล่ะวัลลอฮุอาลัมนะตัวมีสิฟัตฮายัตจบ แต่ถ้าระดับซึ่งเป็นฟัดดูกีฟายะสามารถที่จะตอบโต้ขัดขานกับบรรดาคุมลัทธิบิดอะห์ต่างๆได้ นะนั่นว่าอีกระดับหนึ่ง นอนแต่ระดับเราเรานี้พี่น้องก็คือ ยึดมั่นแค่นั้นว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเป็นเป็นด้วยสิฟัตฮายะห์ของแกเนาะพันพือกะวัลลอฮุอาลัมโมมไอแกจบนะนั่นก็ถือว่าซอแหละ Apabila aku kata bahi sawatu itu อัลลอฮ์ว่าเมื่อใดที่ฉันกล่าวต่อสิ่งหนึ่งว่ากุน อะไรกุน artinya jadilah engkau ทานจงเป็นขึ้นมามาก็ jadilah iyo yo sawatu itu สิ่งนั้นเป็นขึ้นมาทันที อิซาอารอดะชัยอันอายากูลาลาหูกุนนะเลยครับฟายากูน นะสิ่งนั้นก็เป็นขึ้นมาทันที ตรงนี้พี่น้องไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างอะไรแล้วแกว่ากุนจงเป็นแล้วมันเป็น ให้เราเอียติกัดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นขึ้นมา ด้วยกับกุดรัตของอัลลอฮ์ ไอ้กุนนี้คำพูดนี้เขาเรียกสิฟัตกาลาม เยอะ แต่ว่าเป็นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างคือมาจากกุดรัตโด นะสิฟัตโดสิฟัตกุดรัตโดส่งสร้างส่งทำให้เป็นให้ตายให้อะไรต่างสิ้น แต่ที่เปรียบให้ฟังว่า อำนาจกุดรัตของอัลลอฮ์ถ้าพระองค์ ทรงต้องการให้เป็นขึ้นมาฮะเป็นได้ทันที เปรียบเสมือนกล่าวว่าถ้าว่ากุนจงเป็นและก็เป็นขึ้นมาทันทีนะเสมือนไหนก็เสมือนนั้นที่ว่า นะแต่เราอย่าไปเข้าใจว่า นะตวนสร้างโนสร้างนี้ด้วยสีพัดกาลามของเกเกเลงอดอกว่ากุนและสิ่งนั้นเป็นขึ้นมานี่ไม่ใช่ เป็นขึ้นมาหรือจะตายหรือเป็นพันนันพันโนพันนี้ ด้วยสีพัดกุดรัตนะโดยสีพัดกุดรัต กอลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา เฮอาโนอาดัมอัลลอฮ์ว่าโอโลกล้านตัวอาดัมเอ้ยว่า Apabila adalah katamu itu baik นะเนี่ยทวนเตือนกับพวกเราพี่น้อง ถ้าเมื่อใดคำพูดของท่านทั้งหลายอัลลอฮ์ว่าอียอละบาฮี เล่งดีพูดดีถูกตรง แต่ดานปาโดฮันเบิร์มลออามันมุงอีตูมุบตะดาแต่หลักปฏิบัติของท่านนั้นอียอละยาฮานะหลักปฏิบัตินี่เลวชั่วส่วนทางกับคำพูด เอ๊ะอันนี้มันก็ยังแล้วพี่น้องนะนะนะบางที่พูดพันนี้พันนี้อืม พอเล่ลักปฏิบัติเนาะพี่น้องนะส่วนทางกับคำพูด เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ว่ามาโกเบิดมลออังเกาอียอลาคอบายอปังฮูลูมูนาฟิก อัลลอฮ์ว่าฐานนั่นแหละแล้วเป็นหัวหน้าเลยเป็นนายเลยปังฮูลูของมูนาฟิก นะมูนาฟิกนี่คือคนที่ กลับโกรกนะคนเทวะนะเขาแปลกันภาษาไทยว่า นาวายลังโลกนะนั่นเลยมูนาฟิก มูนาฟิกนี่มีเหล็กสมัยยุครอซูลุลลอฮ์โดพี่น้องช่วงที่นบียังนี่โอ้มันไปมัสยิด อ่ามันใส่จุดกันนี่มันไปมายังโอ้ทำท่าไม่ความว่าเนาะ <coughs> แต่ว่านั่นแหละพอหลับหลังนบีมเล่งปันเดิน อ่าเล่งปันเดินมา มัวมัดมาเราเล่งปล่อยปล่อยปันนั้นแหละอ่าพอไปถึงเอาเลยพอนบีมา ตั้งขับตั้งผมเลยนะเล่งยังไงวะอืมพอนบีไปก็เอาเลยอ่านี่เขาเรียกคุณลักษณะของมุนาฟิก บุนีไม่อีมานพี่น้องอ่านะ นะทำว่าอันดอกว่าอีมันว่าศรัทธา วันใดที่นบีวาฟัตเสียชีวิต มุนาฟิกมันก็ดอกเฮ็ดนั่น อ่าพุทธขึ้นมาหลังจากนั้นท่านเสนาบูบาการอบูบักทำการสงครามกวาดล้างโบนีมากมายที่เสียชีวิต อ่าต้องสงคราม อันนี้คือสิฟัตมุนาฟิก อายะตุนมุนาฟิกที่เด็กครูทองนะพี่น้องนะเครื่องไม้ของมุนาฟิกศาลาส้นเสือมีอยู่สามอิซาฮัดดาซากาซีบาที่ว่าถ้าพอเล้งแล้วถึงก็เราหกอ่านี่เป็นเครื่องไม้ <coughs> แต่ไม่ใช่มุนาฟิกเทนะอ่าโบราณนี่ก็เรียกว่าตัวปลอมเลย แต่เครื่องไม้มันยั่งอยู่อ่าเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวนูนั้นไม่ได้อยู่ในชั้นเดียวกับมุนาฟิกเทแต่ว่านั้นแล้วก็เห็นตรามันยังกับก็ตนไปไว <laughs> เคเคกันนั่นแหละอืมตอนไปไหวเคเคกันในในในทีมเดียวกัน อ่าเพราะเครื่องไม้มันยังหนึ่งอิซาฮัดดาซากาซีบาอ่าถ้าพอเล้งเลยถึงน่าเราขี้ฮก นะแต่ถ้าหากว่า เราเล้งจริง เนาะในหะดีษนี่ที่อุลามะอธิบายนี่เป็นเนาะ ใจจริงที่ทำเหมือนกับที่เล้งนั่นแหละ แต่พระเอิญว่ามีเหตุจำเป็น อันหนึ่งนะ เหตุจำเป็น เลี้ยงเหลือพนัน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 แต่มีเหตุจำเป็น อ่าเลยก็ ไม่ได้ทำ อ่าเนี่ยเราว่าเลี้ยงเหลือกี่หกคู่กับข้อที่สองอะไร อ่านะ วะอิซาวะอาดาอัคลาฟา อ่าเมื่อสัญญาเหลือพิสัญญานั้นนะมันอยู่ใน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 หมวดเดียวกัน ก็คือเทวาเป็นเครื่องไม้มูนาฟิกนี้ นะเราแล่งไปหรือเราสัญญาไป โดยขณะที่แล่งและสัญญาตั้งใจอยู่แล้วว่าจีบิดพริ้ว ไอ้เด้ นะที่เป็นคุณลักษณะมุนาฟิกที่ต้องห้าม เออนะเดือนหนึ่ง อ่าเออก็แล้วนะครับเดือนหนึ่ง แต่ในใจนั้นนึกว่าหมาฉันไม่หายดอกสามเดือนดู <laughs> นี่แต่ว่าเล้งมันเสียก่อนเห็นมันที่อืมไม่ลบเรื่องไงอืมมาที่บอกคือ เออเดือนหนึ่ง แต่จังว่าที่พูดว่าเออเดือนหนึ่งตกลงสัญญาไปน้องในใจนี่นึกแล้วว่าไม่ฉันไม่ทำตามทำอ่าไอ้นี่แหละคือเป็นสีพัดของมุนาฟิก พอเข้าใจเลยเนาะ แต่ว่าสัญญาเดือนหนึ่งจริงพี่น้อง <coughs> แต่ว่าเผอิญพอครบวันกำหนดสัญญามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา อ่าเนี่ย เราไม่ได้ ทำตามสัญญาดังกล่าวอันนี้ถือว่าเป็นที่ชาโรอภัยให้ นะเหตุฉุกเฉินเพื่อละนะมัดยางตั้งไว้เร็วนี่นะสมมติ เกิดเหตุฉุกเฉินเลยเบียร์ตัวนี้มันต้องไปอื่นเสียก่อนสมมติ อันนี้ถือว่าเราไม่ผิดสัญญาที่ฮารัมเลย ไอ้ผิดสัญญาผิดนั่นแหละเนาะแต่ชาโรไม่ถือว่าฮารัมเลยเป็นที่อนุโลม นะพอเราตั้งใจไว้แล้ว อ่าพูดตั้งไว้แล้วตั้งใจไว้แล้วไปน้องแต่ว่ามีเหตุจำเป็นนะมีเหตุจำเป็น หรือพี่น้องหรือ เบียร์ก้อนหนึ่งนี่และเบอร์หนึ่งเอายกตัวเอาแสนหนึ่งยกตัวอย่าง ถ้าพอให้ค่าติดคนนี้ กับเราเอาเส้นหนึ่งนี้ไปจ่ายถุงนู้ เรามาชั่งกัน มาชั่งเทียบระหว่างฟิตนะห์และมัสลิฮัต อย่างน้อยพิษสัญญาต่อคนคนนี้นี่ฟิตนะห์เหตุที่จะเกิดขึ้นหรือมุดอรัตพยันอันตรายมันน้อย แต่ถ้าเส้นหนึ่งนี้ไม่ให้คนนู้นั้น ผัตถาฟิตนะห์มันจะมากกว่าอะไรแบบนี้แหละ นั่นโยกย้ายจากส่วนตรงนี้ เอาเบียร์ตรงนี้ไปจ่ายตรงนู้น ถือว่าตรงนี้ผิดสัญญาแต่ผิดสัญญาโดยมีมัสเลฮะเตโรญิฮะกว่านี่ชาโรกะอภัย ไม่ใช่ช่องทางนั้นพี่น้องนะนะไม่ค่อยอ่านอธิบายเหมือนกันเลยตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องว่าห้ามพอดีเลยกันนั่นอ่าพอดีเลยกันนั่น แต่ว่าเป็นหูกลมเถบรรดาเล่าอุลามะได้อธิบายของคำว่านะอิซาวะอาดาอัคลาฟาคือคนที่ตั้งใจอยู่แล้วตอนที่รับปากนั้น ตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่ทำพนันอ่าเนาะ สามวะอิซะตูมีนาข้อนาไม่ความว่าถ้าเปื่อนไหวใจแลโรกะ อาหักหลังบิดพริ้วอ่าเนี่ย ยังล่ะมั่งนี้นี่นะพอไว้ใจแล้วพี่น้องหกเดือน นะระบบต่างๆพี่น้องโลกทรงโลกโซ่อะไรที่ก็ลือๆกันนะกดไลค์กดไลค์กดเจกดอะไรพี่น้องเนาะอย่าที่ปลำๆกันเลยนะ เอ้ค่าสมัครสี่พันนี่เป็นหาค่าสมัครสองพันนี่ต้นนอนรับเงินเดือนตะอืมเดือนเท่านั้นพันเดือนเท่านั้นพัน เสียงว่าทำตาดังมั่งนี่พี่น้องนะนะก็สมัครกันอยู่ลุย อ่าสักทีคนลาวเลยเนาะนะพอพี่น้องถามว่า เหลี่ยมมันได้หรือไม่ได้ นะ จิ้มหาที่พี่น้องสเก็บหน้าจอส่งผมได้ทำแล้วนะกดเลยหาที่สมมติอ่าเนี่ยต่อวัน เงินเดือนเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น สรุปว่าระบบการลงทุนพี่น้อง จำไว้เลยเป็นโครงสร้างว่าการที่ลงทุนรวมกัน เยอะ นะเอาคนนั้นห้าพันคนนี้ลงสามพันคนนั้นลงเท่านั้นทำธุรกิจหุ้นส่วนกัน ถ้ากำไรที่ปันให้เราต่อเดือนพี่น้องคงที่เป๊ะเป๊ะนี่ไม่ขึ้นไม่ลงนี่อันนี้แสดงว่าผิดหลักการของชาริกัตและการหุ้นส่วน เพราะการหุ้นส่วนนี้การลงทุนไม่เท่ากันแน่นอนผลกำไรที่ได้รับมาไม่เท่ากัน และแต่ละเดือนนี้มีทางขาดทุนมีทางได้กำไรกำไรน้อยกำไรมาก แต่นี่ไม้นี่ต้นลงที่เดียวสามพันนี่ต้นได้รับเลยเดือนหนึ่งสักพันสักพันเลยปะเนี่ย นะนะเราไปเห็นที่กำไรเดือนพันดูนะสมมตินะนี่ลงไปสามพันได้เดือนพันเดือนพันสามเดือนลุดแล้ว นะนี่ไม่กี่เดือนพี่น้องนะ <laughs> เออต่างหัวต่างหางหายสาบสูญไม่เหลืออืม เนาะ แต่ว่าพ่อเปลี่ยนชื่อไหมนี่เรามันซาลาเลยพี่น้องอืมตามจริงโค้งนั้นแหละนะโค้งเดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปแบบ เนาะนะตั้งชื่อให้เข้าทาออกฝรั่งฝรั่งน้อยๆนะเราก็เออสมัครลาวเนาะสรุปว่า ทำเพื่อเอาเบียร์คนนี้ เอามาให้คนนี้แล้วไปเอาเบียร์คนนู้นมาให้คนนั้นโบตีก็ตั้งมาเบียร์สักบาทนึงพี่น้อง <laughs> แต่ทำเพื่อที่จะเอาเบียร์เพื่อนมาหมุนบริหารก็ไม่ฟ้าหมอพอคนนั้นจ่ายเบียร์มาเอาเบียร์คนนี้มาให้คนนี้ คนนี้ได้ลูกโซ่โตไปเอาเบียร์คนนู้นมาให้คนนั้น หมุนไปหมุนมาได้ไม่กี่ปีพี่น้อง นะที่เบียร์มันเก่าเรื่อยๆหลังจากนั้นหายสาบสูญไปเสีย อ่าสักพักหนึ่งพอลืมลืมหาเปลี่ยนชื่อแล้วนะออกมาแล้ว นี่นี่เพราะฉะนั้นเป็นระบบที่ไม่โปร่งใสและไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนา เนาะ นะพี่น้องก็ไปหาแล้วเลยนะไอ้ทรงที่อยู่ในรูปแบบดังกล่าวปนั้นเราอย่าไปรวม นะนะ <coughs> ธุรกิจเลยนะอ่าเพราะว่ามันก็ไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส กาลันมุศนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ถัดมา เนาะ Dan apabila adalah zahirmu itu baik อัลลอฮฺตะอาลาว่าและเมื่อหนึ่งเมื่อใดภายนอกของฐานนั้นอิยอละบาฮิ นอรูปร่างภายนอกเป็นคนที่ดีงามทำมายังนอกลุ่มฮิญาบว่าไปเลยนอพวกสารบัญขอมวก ว่ากันไปด้านภายนอกนี่เปรียบพรหมอัลลอฮฺว่า แต่ด้านปาโดฮานเบอร์มลอบาตินมูอีตูอิยอละยาฮา นอแต่ว่าทางด้านภายในของฐานนั้นอียอละยาฮา อ่าก็คือชั่วเลยกะเลวซ้ำ อ่านี่อะไรล่ะทางด้านบาตินล่ะพี่น้องก็คือ ทางด้าน จิตใจของเราอ่าเนี่ยทางด้านจิตใจของเรานี่เราไม่ค่อยได้เต็ง เนี่ยมันมีตำราเล่มนึงเลยพี่น้องนะที่แต่งจิตใจเราโดยเฉพาะนะก็คืออะไรหนังสือกีตาปานาวาสเนาะที่เราเรียนกันเทเด็กนะ อ่าเชคก็ได้ตั้งชื่อว่าปานาวาสบาฮีฮาตีแต่ว่าเนาะ ยารักษาหัวใจ นะนะโมนึงนี่ราคาไม่แพงพี่น้องเล่มนึงไม่เกินสี่สิบบาทมึงนะแต่นั้นเลย นะสมุนไพรในนั้นครบเลยนะ เรื่องฮาซัดเรื่องรียะเรื่องโอ้อวดเรื่องอะไรต่างๆครบถ้วน ถ้าข้างนอกดีแต่ข้างในยาหะนี้ อัลลอฮ์ว่า jawab apabila maka bermula engkau itu mubtada ดังนั้นฐานนั้น adalah engkau daripada segala orang yang binasa ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งจากบุคคลที่ประสบความหายนะเหมือนกัน Lagi manipu mereka itu akan Allah Ta'ala และเลยลาวฐานเป็นบุคคลที่หลอกลวงอัลลอฮ์ด้วย ถ้ากับเราโลกตุหันพี่น้อง ไหนล่ะข้างนอกเรามาย่างข้างนอกเราถือบวชทางนอกเราอิบาดัตแต่จิตใจเราเต็มไปด้วยสิฟัตหึงซาริษยา จิตใจเราเต็มไปด้วยสิฟัตตะกับโบใจเราเต็มไปด้วยสิฟัต อ่าอะไรอูจุบลำพอง ไอ้นี่ถ้าคำว่าเราโลกลวงต่ออัลลอฮ์ อ่าเต็งเฉพาะภายนอกนั่นพี่น้องโดยภายในไม่เต็งนั่น อืม Padahal bermula Allah Ta'ala itu ialah menipukan mereka itu ขณะเดียวกันอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่หลอกลวงพวกเขาเหล่านั้น นะ ไอ้นี้จริงๆเลยไม่ใช่อัลลอฮ์มีสิฟัตหลอกลวงเลยฮะ แต่การบาลัสตอบแทนของอัลลอฮ์นั้นไม่ฟามว่าให้สะสมกับที่พวกเขาเหล่านั้น โจโกงเลยค่ะหลอกลวง อ่าเดี๋ยวว่าอ่ะข้าพนันอัลลอฮ์มีสิฟัตหลอกลวงกันเลยขนาดหลอกลวงภาษาอัลลอฮ์ปะนี่ไม่ใช่ แต่การบาลัสการตอบแทน อาซับลบไปหานั้นสะสมกับ การที่เขาได้หลอกลวงดังกล่าว สุดท้ายอัลลอฮ์ว่ามาก็เตียโดมานีปูมรกอยตูมาลิงกันดีรีมรกอยตูยูโว พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ลอกลวงใครเลยอัลลอฮ์ว่ายกเว้นตัวของเขาเองเท่านั้น อืมลอกลวงตัวเองพี่น้องโชว์ตัวเองลอกลวงตัวเอง เราไม่มายังเราไม่กอดอเราไม่ทำอิบาดัตเราทำไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู้ถ้ากับเราลอกลวงตัวเราทั้งหมด แต่ปาโดฮานเบอร์มลอมรกออิตูมุบตะดาแต่ขณะเดียวกันอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพวกนั้นอิยอลาเตียดอตาฮูนะเขาก็ไม่รู้ตัว อ่านึกว่าเขาเป็นคนที่ เก่งและก็เป็นคนที่ฉลาดนะนะเหมือนผมยกตัวอย่างเลยคดีนะพี่น้องนะ เรานึกว่าเรานี่เก่งนะเราที่เป็นคนที่ฉลาดจริงๆแล้ว นั่นเป็นการทำผิดกฎกติกาของชาโรและเท่ากับเป็นการหลอกลวงตัวเองเนาะ Habis he ano Adam tiada kamu masuk syurga melainkan orang yang merindukan diri. Wallahu a'lam.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้นร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บังกายสมายคา